พามาชมการ สอบขับรถยกโฟล์คลิฟต์นะครับ ของบริษัท United Motorworks นะครับ เนี่ยฮะ ตอนนี้ก็กำลังให้พนักงานนะครับ กำลังทดสอบอยู่นะครับ ทดสอบการขับขี่อย่างปลอดภัยหลังจากเรามีการอบรมภาคทฤษฎีมาแล้วตอนเช้านะครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายนะก็เข้าสนามสอบนะครับผม เข้าสนามสอบจริงนะ น้องก็ คนขับนะครับ ก็ยังไม่เคยมีการสอบยังขับรถไม่เก่งมากนะครับ วันนี้ก็ได้ทักษะดีๆ จากท่านอาจารย์ไปนะฮะก็ มีการสอบพร้อมรับใบ cer นะครับผม เนี่ย น้องก็ดูตั้งใจมากนะครับ ช่วงเช้าจะเป็นการสอบทฤษฎีนะครับ ช่วงบ่ายจะเป็นการสอบปฏิบัตินะครับ วันนี้ก็มีเซลล์หลาย ๆ ท่านนะครับ และทีมช่างนะก็มาเข้าสอบนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศสนามสอบนะครับ เป็นตัวทีนะครับผม เนี่ย ถ้าสนใจ อบรม การใช้รถยกโฟล์คลิฟต์อย่างปลอดภัยนะฮะหรือว่าอบรมรถกระเช้านะฮะการใช้รถกระเช้าอย่างปลอดภัยก็ติดต่อมาได้ที่เซลล์ธีรพัฒน์นะครับ หรือว่า ติดต่อได้ที่บริษัท United Motorworks นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม แปด เจ็ด สี่ ห้า หก นะครับ ยินดีเข้าไปสอนขับ ให้ลูกค้านะครับ เข้าไป training ให้ลูกค้านะครับ หลังจากที่มีการซื้อหรือเช่ารถนะครับผม ครับ สวัสดีครับ